วันนี้ก็มีตัวอย่างอีกท่านหนึ่งนะครับ เป็นผู้นำที่ประสบความสำเร็จ ท่านเองเนี่ยนะครับ อยู่ในธุรกิจ ประกันภัยมาก่อนด้วยนะฮะ และปัจจุบันก็ยังทำอยู่ ไม่ได้ลาออก ไม่ได้ทิ้งไปไหนนะครับ แต่อะไรนะครับทำให้ท่านมาเลือกเริ่มต้นและก็ลุยกับ Top Up to Rich จนมีรายได้ หนึ่งแสน บาทในตำแหน่ง Ruby พบกับโค้ชพี่เต้ณัฐนีศรีประสอน
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่มา Top of Tourist นะคะ พี่เต้ณัฐนีศรีประสอนค่ะ ปัจจุบันก็ยังทำอาชีพประกันภัยอยู่นะคะ เป็นประกันภัยครบวงจรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประกันชีวิตประกันวินาศภัยรวมถึงงานอาชีพอื่นอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เป็นคนที่มีเวลาว่างค่อนข้างเยอะเนาะ ก็เข้ามาเรียนรู้ Top of Tourist นะคะ เมื่อกันยาปีที่แล้ว ปีที่ปีหกสามนะคะ สิบห้า กันยาหกสามนะคะ ใช้เวลาเรียนรู้แล้วก็สร้างอาชีพจากตรงนี้ มองเห็นถึงความมั่นคง มองเห็นถึงระบบที่เป็นระบบของเจ้าสัว ต้องบอกว่าระบบนี้เป็นระบบของเจ้าสัวที่สร้างรายได้ร่ำรวยให้กับตัวเขาเอง แต่เราไม่เคยได้มีโอกาสได้ครอบครอง และก็ใช้ระบบนี้ทำงาน แต่พอเราเริ่มมาเรียนรู้ว่าเรามีโอกาสที่จะได้ครอบครองระบบนี้และเอาระบบนี้ไปทำงานได้ นี่คือความมั่นคงที่เรามีโอกาสที่จะเติบโตเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีได้ เพราะฉะนั้นในส่วนของตัวนี้เราต้องเรียนรู้นะคะ แล้วก็ลงมือทำจากตรงนี้แม้ว่าเราจะเริ่มต้นช้า แต่ก็ไม่ได้ช้าเกินไปสำหรับการที่จะสร้างอะไรให้กับสิ่งใหม่ๆให้กับตัวเองตัวเราเองและครอบครัวของเรานะคะ ก็ถือว่า Top Up to Rich เป็นโอกาสดีมากๆสำหรับพวกเรานะคะ ที่เราจะได้เติบโตไปพร้อมกับท่านประธานที่ท่านเปิดโอกาสให้เราไม่ว่าจะเป็นลิขสิทธิ์ที่ท่านมอบให้จากที่เราเลือกเองนะคะ แล้วก็ระบบวิธีการต่างๆนะคะ พี่เต้เองก็ทำงานมาปีกว่าๆนะคะ ก็อยู่ในตำแหน่งรูบี้สร้างรายได้หลักแสนนะคะ ก็ถือว่าเอ่อเป็นความโชคดีนะคะ กับการทำงาน เพราะว่าพี่เต้เองก็อยู่ในส่วนงานของเครือข่ายมาค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็ในส่วนของวินาศภัยก็เป็นเครือข่ายด้วยนะคะ แล้วก็สามารถที่จะนำทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเสริมกัน เพราะที่นี่คือชีวิตประจำวันเปลี่ยนรายได้เปลี่ยนค่าใช้จ่ายเป็นรายได้ เปลี่ยนกิจวัตรเป็นกิจการ เพราะฉะนั้นให้ทุกคนนะคะ มั่นใจได้เลยว่ามาที่นี่ท่านมาถูกที่ถูกทางถูกเวลาแน่นอนนะคะ พบกันที่ความสำเร็จค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ